อ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามการจัดงานมหกรรมสินค้าเกษตรคุณภาพดีกันครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับจัดงานมหกรรมสินค้าเกษตรคุณภาพดีข้าวหอมมะลิอำนาจเจริญที่บริเวณลานด้านหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองอำนาจเจริญเพื่อเผยแพร่ผลผลิตที่มีคุณภาพดีครับ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานเปิดงานมหกรรมสินค้าเกษตรคุณภาพดีข้าวหอมมะลิอำนาจเจริญที่สำนักงานเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญและก็ส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดขึ้นเพื่อเป็นการเผยแพร่ผลผลิตการเกษตรที่มีคุณภาพโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิของจังหวัดอำนาจเจริญตลอดจนการเชิดชูคนดีศรีสะเกษนะครับ ขออภัยครับเชิดชูคนดีศรีเกษตรอ่าสำหรับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับได้ตระหนักถึงการพัฒนาด้านการเกษตรมาโดยตลอดมุ่งมั่นและพัฒนาให้เกิดการผลิตทางการเกษตรให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพส่งเสริมการใช้นวัตกรรมและก็เทคโนโลยีเพื่อลดต้นทุนการผลิตและให้ผลผลิตที่มีคุณภาพมาตรฐานเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ
พี่อุ้ยเคยได้ยินอาหารพื้นบ้านอีสานชื่ออูพุงปลาไหมคะ
ไม่เคยครับ
เนี่ยในงานเขามีการประกวดทำเมนูนี้ด้วย
น่าจะเกี่ยวข้องกับปลาหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยวต้องดูภาพบรรยากาศนะคะภายในงานค่ะเขามีการบรรยายพิเศษการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการผลิตข้าวหอมมะลิทิศทางข้าวหอมมะลิอินทรีย์และข้าวหอมมะลิคุณภาพดีนะคะมีการจัดเวทีเสวนาทิศทางการพัฒนาข้าวอินทรีย์จังหวัดอำนาจเจริญเชื่อมโยงการผลิตและการตลาดข้าวหอมมะลิอินทรีย์จังหวัดอำนาจเจริญค่ะโดยผู้แทนกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์และผู้แทนผู้ประกอบการค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการจัดทำข้อตกลง
ครับ
เอ็ม โอ ยู ในการรับซื้อข้าวหอมมะลิและผลผลิตพืชเศรษฐกิจอื่นๆค่ะมีการจัดนิทรรศการการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการผลิตข้าวหอมมะลิมีการประกวดแข่งขันการหุงข้าวอินทรีย์หม้อดินด้วย อ่าไม่ธรรมดานะคะต้องหอมกว่าปกติแน่ๆเลยเพราะว่าหุงด้วย
อืม หม้อดิน
ใช่
ครับ
แล้วก็ต้องเน้นด้วยนะว่าเป็นแบบข้าวหอมมะลิแบบอินทรีย์นะคะแล้วก็มีการประกวดแข่งขันอาหารพื้นบ้านอูพุงปลาค่ะอยากเห็นเหมือนกันว่าเป็นยังไง
ครับ
อ่าอูพุงปลานะคะมีการแข่งขันอาหารอีสานมีการจำหน่ายข้าวสารหอมมะลิจากชาวนาในราคายุติธรรมค่ะมีการจัดแสดงจำหน่ายผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วก็สินค้าเกษตรคุณภาพจากเกษตรกรด้วยค่ะ ทั้งงานก็คือข้าวหอมมะลิผลิตภัณฑ์จากข้าวหอมมะลิเนี่ยเต็มงานเลย